ฮัลโหล test ฮัลโหล test test หนึ่ง test สอง test สาม test สี่ test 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 ห้า test หกก็ปิดตู้เย็นแล้วบ่
ปิดแล้ว
test เจ็ด test แปดมาเด้อค่ะมากินลาบงัวนำกัน ลาบงัวเอาเขาบ่
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนนะครับสุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้องคือกันล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อเฟซอ่าบ่สิว่าทาง Facebook ก็มีแต่ Facebook หยังล่ะก็มีเบิดคือกันล่ะครับหยังเขาเอิ้นหยังล่ะก็แฟนแฟนเพจ Facebook ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบ่าวแดกคือเก่าล่ะครับเนาะมื้อนี้มากินสวยหน่อยครับ มาแต่ไฮ่แต่นาไปเบิ่งเลาะเบิ่งไฮ่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งในเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วก็เมียเพิ่นจัดต้มให้ครับต้ม แต่ว่าผมก้อยเองอันนี้เนื้อก้อยเองก้อยก้อยส้มก้อยเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของบ่าวแดกพี่น้องมื้อนี้แหละครับยี่สิบห้าครบรอบหนึ่งปีเฮ้ยยี่สิบหกนี่แหละครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยเอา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 ผมเห็นวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยครับครบรอบวันเกิดช่องของบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้จัดเต็ม จัดเต็มก้อยงัวขัวไก่โอ้ยบ่มีขัวไก่ก้อยงัวต้มเพี้ยต้มเพี้ยได้อพี่น้องเด้อต้มเพี้ยงัวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะมาอย่าบ่หลายอย่าห่างหิวข้าวแล้วครับมือสั่นบางคนก็ว่าผมติดเหล้ามันบ่ติดเหล้าเด้อครับ แต่ว่าอยากมันเป็นกินข้าวกินน้ำก็ต้องมีอย่างน้อยครับกินเนื้อกินไข่มันต้องมีเติมน้ำยาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะขออนุญาตเติมน้ำยานะพี่น้องเด้อหันบ่าวแดกติดบ่ติดดอกพี่น้องเด้อเพราะว่าหยังก็สิบอกให้ฟังเด้อบ้านบ่าวแดกมีแต่โกดังครับเป็นโกดังเอาง่ายๆซะบ่ค่อยได้กินผมก็กินแค่นี่ให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับพี่น้องเด้อบ่หลายดอกมื้อนี้กินบ่กินก็แซ่บกินบ่กินก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตบากคำเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบากคำคือเก่าล่ะครับบ่หลายดอกกินบ่กินก็แซ่บพี่น้องโอ้ยบ่ต้องว่าเลยบัดนี้แซ่บคือเก่ามาพี่น้องมาบัดนี้ผู้ใดไปใส่แล้วน่ะโอ้คนมาครับมาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้โอ้ยติ๊บข้าวกะขังขังพี่น้องดูนะฟ้าติ๊บข้าวผมเฮ้ยมามาพี่น้องมาข้าวเหนียวเหนียวข้าวเหนียวกับสมซื่อลีเนาะยังดำๆนี่มันหินบ่พี่น้องโอ้ยหินตัวนี้เอามาพี่น้องมาก่อนก็เบาแดกเด้อก้อยสมๆ อืม เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกันน่ะแซ่บบ่ อืมผมมันมันพี่น้อง ขอทานด้วยพี่น้อง ไปอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยขอบคุณจีนมือเถอะพี่น้องโอ้เหนียวคักเหนียวแน่ไปเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆไปโลด ก้อย ก้อยงานแต่งมีจังซี่พี่น้อง ก้อยงานจัง อืม อู้เพีย ถึงมือแหละ อืม ลืมบอกสถานที่นะพี่น้องเนาะ ดอกกระเจียวต้องลวกแล้วพี่น้อง สถานที่อยู่ในเฮียนในซ่านในของนี่แหละครับโล่งรถ พึ่งมาตาหน้ากับเมื่อยก็จะไปหากินหม่องไหนครับมันแดดมันเอามันร้อนมันเอาแล้วเนาะเนาะ กินอยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่แหละ กินแล้วเก็บง่ายๆโลดพี่น้อง ก้อย แซ่บ ก้อยผงผงเขาเอิ้น อืม ก้อนเพี้ย อู้เพี้ย มันได้ต้มถึงน้ำร้อนแล้วมันเหนียวเลยตัวครับเนี่ย ใครตั้งแต่กินดิบ อืม บรรยากาศอยู่บ้านหน้าบ้านนอกบ้านหน้าครับเงียบเงียบซุมื้อนี่ เขาไปให้ไปหน้าพี่น้องเงียบในบ้านเงียบกริบเลย อย่างผมขายของกับขายบ่ค่อยได้มันเงียบ เพิ่นไปให้ไปหน้ากัน ขอฝากช่องจังหน่อยได้พี่น้องเด้อ <coughs> อันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำแน่ หนึ่งปีเต็มแล้วครับหนึ่งปีถ้วนๆเลยครับหนึ่งปีเต็มมื้อนี้วันเกิดช่องของบ่าวแดกนะเพื่อนเนาะจัดเต็ม <coughs> จัดเต็ม ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับทุกคนที่ดีเด้อพี่น้องที่ติดตามมาตั้งแต่มื้อแรกเท่าถึงทุกมื้อนี้ครับผมขอขอบคุณหลายๆครับมันมีหลายคนอยู่ที่ผมเคย เป็นคนมีมาประจำนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆครับแต่ว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกคือเก่าล่ะครับเนาะ มาต่อพี่น้อง ตื้นตันใจแต่ที่ว่าแนวไหนออกมาพี่น้อง ดีใจ ที่แรกบ่าวแดกเฮ็ดว่าเฮ็ดสิบห้า หกสิบมื้อว่าสิเซาเฮ็ดได้พี่น้องมันบ่มีคนเบิ่งผมจักคนจะเรียกตัวเจ้าของก็ยังพี่น้อง บ่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง อันหมู่เพิ่นกำลัง <coughs> ขอตัวครับพี่น้อง อันหมู่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดคลิปน่ะพี่น้องเด้อ สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อที่แรกบ่าวแดกก็บ่มีคนเบิ่งดอก มีคนเบิ่งห้าคนสิบคนนี่แหละพี่น้องเด้อสู้ต่อไปเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อผู้ผู้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดช่อง YouTube ทูบเนาะพี่น้องเนาะ สู้ต่อไปอย่าเบิ่งถอย ก็ยังบ่าวแดกสิถอยเลยที่แรกถอยแหละครับ ก็ลองเบิ่งอีกหน่อยนึงสู้ต่อไป สู้ต่อไปได้คำเดียวแล้วว่าสู้ต่อไปพี่น้องได้ที่ว่าคำใดออกมา อืม ยำหินเลยพี่น้อง อืม ยำหินพี่น้อง คายออกแล้วอืมเต็มคำเลยเมื่อกี้นี่ ว่ามันเขียวรุดเขียวร่อนหรือเปล่าพี่น้องเอามาต่อกันคือเขา อืมเขียวไหมแห้งบ่ดีอยู่ หินเต็มเต็ม ว่าเบิดดอกพี่น้องหลาย กินเฮ็ดสุเตียนนี่เราอยากเฮ็ดหลายเพื่อหยังพี่น้องแล้วเฮากินบ่เบิดเฮาก็กิน ข้าวแลงนำก็ได้พี่น้อง มันบ่มันบ่ยาก ม้วนม้วนพักไว้เมื่อกี้ลืมกินพี่น้อง ยำหินก่อน มันเป็นน้ำลงสีบ่เนี่ย ลงสีเขาคือเป็นกับข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็มีส่วนนี่พี่น้องเด้อ <coughs> อืม พอพอพอ เอาเอาเอา ยำหินเดี๋ยวพี่น้องบ่แซ่บเลย ฝนก็สิมาบ่ฝน น้ำพริกนี่หอมดีพี่น้อง พอ อืมเผ็ด อ้อมก็แซ่บนี่ก็แซ่บ <coughs> พ่อพี่น้อง <coughs> โอ้สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็จะพอซ้ำนี้เนาะเพิ่งเนาะหันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าลาจะหลังกันคือเก่าครับฮักกันโดนๆแพ้กันโดนๆเนาะเพียงเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งได้เพียงเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ